อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยกระดานยืนพาย สองพันสิบเก้า จัดฟรีกิจกรรมโครงการกิจกรรมกีฬา SUP Run Yo Fun Race ค่ะ จากการเปิดเผยของนางสาวธนันพร สุนทรวงศ์ ครูอ้อม อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยกระดานยืนพาย สองพันสิบเก้า ประธานชมรมกีฬากระดานยืนพายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเป็นทูตแห่งนักอนุรักษ์ทะเล ในการจัดโครงการกิจกรรมกีฬา SUP Run Yo Fun Race Go Fit Go Fun Go Green เพื่อสุขภาพมีกิจกรรมพาย SUP board วิ่งและโยคะสนุกกับชีวิต Fit and Fun สู่โลกยุคใหม่ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจสร้างสุขสร้างสุขภาพที่ดีเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน เปิดกิจกรรมที่เบลล่าคอสตาหัวหินเขาเต่า สู่วนอุทยานปราณบุรี เป็นฟรีกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนร่วมออกกำลังกายและร่วมปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้รับการสนับสนุนการจัดงานจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและอีกหลายภาคส่วน กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีการออกบูธลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม ที่ชั้นล่างศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ด้านหน้าช็อปอาดิดาส ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ชวนนะคะทุกท่านค่ะมาร่วมกิจกรรม SUP Run Yo Fun Race ในครั้งนี้นะคะจุดประสงค์ของการจัดงานคราวนี้ก็คืออยากให้ทุกคนค่ะมาร่วมกันทำ มาร่วมกันดูแลสุขภาพแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะพอคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาแล้วก็สิ่งสำคัญคือการให้กีฬาค่ะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะถ้าใครอยากสนใจมาร่วมกิจกรรมนะคะก็จะเป็นกิจกรรมฟรีค่ะสำหรับการวิ่งแล้วก็การกิจกรรมพายพายบอร์ดค่ะ SUP โยคะแล้วก็มีโยคะด้วยนะคะตอนนี้เราเปิดบูธอยู่ที่ Market Village นะคะชั้นล่างนะคะ ติดกับ Adidas ค่ะเวลาสมัครนะคะตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะทั้งพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เป็นคนพื้นที่หัวหินนะคะหรือว่าใกล้เคียงนะคะอยากให้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆตรงนี้ด้วยกันค่ะ